อันนี้ก็จะให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าการ compact ของ ผู้เล่นเวียดนามเนี่ยโอ้โห compact ได้ ดีมากนะครับจนเราก็ไม่สามารถที่จะมันอึดอัดอะที่ไม่สามารถที่จะเล่นตรงพื้นที่ที่จะเจาะตรงพื้นที่หน้าลายเพื่อให้มันบอลมันไปถึงพื้นที่สุดท้าย เราก็เลยต้องเลือกโจมตีทางด้านข้างที่เอาฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งเนี่ยคอยขึงเอาไว้นะครับแล้วก็โจมตีเกมรุก ด้านข้าง
ไอตัวเลขนี่คือตัวเลขจริงนะโค้ชแขก
ครับผมระยะห่างเลยระยะห่าง9 เมตร10 เมตรนี่โอ้โหคือ ถ้าคุณจ่ายบอลเข้าไปเขาเข้าถึงอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เข้าชิดเลย13 เมตรอย่างเงี้ย
แล้วดูการขยับ
ถ้ายัด แต่การขยับรูปเชฟเขาไม่แตกเลยอ่ะนะครับ
ใช่ผมพยายามหยุดภาพให้ดูเนี่ยว่า เราจะอยู่ตรงไหนเนี่ยเขาก็ยัง มีคนบางทางส่งบอลน่ะแล้วก็ยังอยู่เป็นกลุ่มได้อยู่
ครับ
เนี่ยเราก็มีตัวเคลื่อนเข้าในนะโค้ชแขกถูกไหมจะเข้าไปเล่นในวง
ใช่ครับ จริงๆเราก็หมุนตำแหน่งกันได้ดีนะครับแต่คือเพียงแต่ว่า มันต้องเร็วกว่านี้แล้วก็ต้องคำนึงถึงพื้นที่ว่างด้วยแล้วก็ตัวที่ จะไป support ในพื้นที่ว่างมันต้องมี อย่างลูกอย่างเงี้ยนะครับ
จริงๆ เราแก่เกือบได้เนาะ
ครับ เราแกะเกือบได้แต่เราบางทีเราเล่นทางกว้างมากเกินไปบางทีต้องมีทางลึกด้วย นะครับ
ใช่ซึ่งมันยาก
ซึ่งพอช้าไปเนี่ยผู้เล่นก็จะเยอะแล้วเห็นไหม 3-4นะครับก็ต้องเปลี่ยนถ่ายไป
ครับ
side to side อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จนจังหวะมันอึดอัดเนี่ยถ้าเรายัดไปนะครับ เห็นไหมยัดไปเขาเข้าถึงเลยแล้วเขาก็รอดักตัดแล้วก็เล่นเกมโต้กลับแบบเนี้ย
ต้องให้เกาหลีเจาะ เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์ดีกว่า
ครับ
ว่าเกาหลีจะตีแตกไงแต่ว่าของเรามันเล่นได้แค่ทางกว้างจริงแหละเพราะว่า โอ้โหบอลมัน เพิ่งเจอกันอ่ะนี่ขนาดแก้ขนาดนี้ได้เนี่ยผมว่ามันก็โอเคระดับหนึ่งนะ
ครับ
เนี่ยมันได้เท่านี้แหละมันเปลี่ยนทางกว้างเดียวจริงที่โค้ชแขกบอกมันแทงไม่ได้อ่ะ เพราะถ้าแทงก็พลาดเนี่ยแทงทีเดียวเห็นปะ แทงทีเดียวพลาดเลยนะ
จริงๆมันก็ยัดได้แต่ก็ต้องมีตัว support ที่เร็วด้วยแล้วก็ speed บอลก็เร็วด้วยนะครับ แต่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันไม่น่าเสียประตูนะเรากำลังเล่นกำลังเดินเครื่องได้ดีเลย
นึกออกครับแต่ก็ตามสไตล์ไทยอ่ะ
ใช่แต่ถ้าช้าเนี่ยเราก็จะเจอเวียดนามแบบเนี้ยเนี่ย4-3เราเลยต้องแกะไปอีกฝั่งหนึ่งหรือถ้าพยายามยัดเนี่ย
ก็
มันก็ ยัดยากอยู่นะครับแต่อาจจะต้องเล่นลูกหลังลายบ้างหรือว่าเฉาะหลังลายอะไรประมาณเนี้ยนะครับ อย่างที่ถ้าเราตอนที่ซีเกมเรามีวีระเทพเนี่ยจะมีลูกเฉาะ
อืม
ลูกเฉาะหลังลาย ซึ่งในเกมเนี่ยยังไม่เห็นเท่าไหร่ เรามีแต่โอเคเล่น
อา
combination แต่ combination เสร็จปุ๊บก็กลับมาสตาร์ทเหมือนเดิมก็คือครอบครองบอลตรงพื้นที่แดนกลาง แต่มันยังไม่มีจังหวะที่มันปั้ง last pass เนี่ยที่มันไป คุณจะไปหน้าลายหรือคุณจะไปหลังลาย หรือว่ามีตัววิ่งไหม ซึ่งถ้ามีหลายช็อตหน่อย มันก็สามารถที่จะมีโอกาสในการที่จะยิงประตูได้สูงขึ้น คลิปนี้ก็เป็นจังหวะที่เราเสียประตูแล้วครับ นะครับ ก็ โดนคล้ายๆนะครับ คล้ายๆนัดซีเกมเลยนะครับ ลูก วางไป ข้างหลังลายเนี่ย นะครับ จังหวะยิงเขาก็เต็มข้อพอดี เราก็ไม่คิดว่าเขาจะไม่จับแล้วยิงอ่ะ โอ้แต่ยิงสวยมากเลยลูกนี้
ลูกเนี้ยมี คอมเมนต์บอกว่า ฉัตรมงคลประมาทไหมประกบตัวนี่ถามในมุมภาษาโค้ชถือว่าประกบอย่างนี้ประมาทไหมหรือว่าเอาไงเอาตามแบบตามข้อเท็จจริงอะโค้ชแขกมันประกบชิดกว่านี้ไม่ได้หรือยังไง
ผมว่า ถ้ามันเป็นภาพอ่ะ ถ้ามันเป็นภาพมันก็จะมองดูว่าประมาท แต่ถ้าในสถานการณ์ตรงเสี้ยววินาทีนั้นน่ะ
อืม
จังหวะมันต้องโล้มาทางขวาอยู่แล้วอ่ะ และเขาจังหวะเขาก็ไม่ได้มองอะไรเลย
เนาะ
จนที่เราคาดการณ์ไม่ถูกว่าเขาจะ ชิปบอลน่ะเฉาะบอลไปทางด้านซ้ายอ่ะ
ครับ
จริงๆลูกนี้ก็คือ position เขาเนี่ย คือมันเหมือนว่าจะอาจจะส่งไปให้กับตัวทางปีกซ้ายด้วยซ้ำแต่เขาเลือกที่จะแบบหักข้อ
อืม
นะครับหักข้อแล้วเฉาะไป แล้วก็ไปเข้าทางข้างหลังพอดี
โอ้โฮแต่ลูกนี้ ยิงดีจริงนะเข้าตีนแล้วแบบ
อ่ะ
ปั้ง
ลองดูภาพช้าใหม่ครับถอยกลับไปนิดนึง ตอนที่เขาจะได้บอลอ่ะ คือเขาก็หลอกวางบอลได้เนียนด้วยเนี่ยลูกอย่างเงี้ยเห็นไหม จริงๆเขาเหลือบมองนิดนึง เขาเหลือบมองนิดนึง แต่จังหวะอย่างเงี้ยคือทางบอลน่ะลายบอลน่ะมันน่าจะเขาน่าจะโจมตีทางด้านซ้ายไง แต่เขาเลือกที่จะเปลี่ยนทิศทางบอลไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งก็เข้าหลักเลย
อืม
ถ้าคุณเปลี่ยนทิศทางบอลหรือว่าเปลี่ยนทิศทางของการเล่นดีๆอ่ะคุณก็ได้เปรียบ
โอ้โฮแต่ลูกนี้ต้องยอม
แม่นด้วย ต้องยอมรับเขาด้วยลูกนี้เขาก็แม่น
โอ้โฮพอดีเลย สมมุตินะ ไทยเราเนี่ยถ้าเราจะเล่นระดับเอเชียเนี่ยเราต้องมีเวลาเก็บตัวเพื่อเล่นสไตล์แบบนี้นะโค้ชแขก
ครับ ครับ
คิดเห็นเหมือนผมเปล่า
อืม
คือผมไม่ได้สนใจเลยว่าเราจะมาเล่นบอล possession เลยนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราไม่ซ้อมเนี่ยบอล possession เนี่ยเด็กมันก็เล่นกันได้แล้วเพราะมันผ่านความเคยชินกับสโมสรมาแต่ว่า
ใช่
เราต้องไปมีเวลาในการเก็บตัวเพื่อที่โค้ชแขกบอกอะบอลทางลึกพาสสุดท้ายจะทำอะไร
ใช่ แล้วก็ความรู้ใจอีก
จะแปะกลับหลังเล่นต่อจะพลิกขึ้นบนมันต้องทำความเข้าใจพวกเนี้ยนี่แหละคือสิ่งที่เราบอกเสมอว่ามันจะซ้อมเพื่ออะไรแล้วก็สถานการณ์
ครับ
press ถูกไหม
ครับ
สถานการณ์ press เวลา press ไม่จนกลับมาตำแหน่งยังไงเสียบอลกลับมายังไงอันเนี้ยคือเวลาที่เราต้องการไงให้เด็กๆทุกคนมารวมตัวกันเพราะว่าคุณภาพนักเตะตอนเนี้ยมันมีแล้วนักเตะไทยอ่ะตัวลูกครึ่งมันก็มีผสมแล้วแต่ว่าลูกครึ่งก็ไม่ใช่เทวดาครับถ้าเอามาแล้วไม่มีเวลาซ้อมเขาก็เล่นตามสไตล์ของเขาอ่ะเขาสู้ได้เต็มที่ได้เท่านี้มันก็กระจัดกระจายไงถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เราจะต้องคุ้นเคยกับฟุตบอลอย่างเดียวในสนามมันต้องคุ้นเคยนอกสนามด้วยรู้ใจกันไหมอะไรเงี้ย
มันก็ไม่ เออพูดคนละภาษานี่ก็เป็น
ใช่ครับ
gap เป็น gap ที่ต้องเชื่อมนะยังต้องไปรู้ว่าเฮ้ยมันชอบจ่ายบอลลักษณะไหนวะมันชอบ
ครับ ครับ
speed บอลประมาณไหนอะไรเงี้ยอันนี้มันคือเรื่องจริงๆเนาะเรื่องความคุ้นเคยอะไรเงี้ย
ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงท้ายก็เป็นจังหวะของเรานะครับของเราบ้างนะครับก็มาได้ท้ายเกมพอดี นะครับก็ลำเลียงบอลไป นะครับแล้วก็มีตัว two top ตามแก๊ปเลยนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งเดียวที่เล่นพื้นที่สุดท้ายนะครับอย่างที่เรา ได้บอกกันตั้งแต่ตอนคลิปแรกเลยนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย
อืม
ได้ประตูไป นะครับก็คือวางคอร์สอิงสวิงเข้าไปแล้วก็
อา
หม่งเข้าไป ได้ประตูเลย
ไอ้ช็อตเนี้ยโค้ชแขกอธิบายหน่อยตำแหน่งในการเข้าบล็อกนี่คือ มันสมบูรณ์ไหมหรือเวียดนามประกบพลาด
จังหวะ timing อ่ะ มันลงตัวพอดีเราวางแม่นพอดีด้วยพลาดไหมเราบอกแล้วเรื่องคุณภาพของเราอ่ะเราวางแม่น
อืม
เข้าจุดนัดพบถ้าทำอย่างเงี้ยบ่อยๆเนี่ยหรือแม้กระทั่งลูกที่เป็นลูกเลียดแทงเข้าไปหลังลายเนี่ยผมว่ามันก็มีโอกาสที่จะ
อืม
จบสกอร์ได้ เหมือนกับลูกเนี่ยทำลูกเดียวเลยจบเลย
คล้ายๆลูกที่เขานำเรา2-1อะ ถูกไหม
ลูกที่เท้าเนี่ยลูกเฉาะหลังลายหรือว่าชิปหลังลายอันนี้ก็กึ่ง cross chip อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
กึ่ง cross chip เข้าไปนะครับ แล้วมันจังหวะเข้าจุดนับพบพอดีเนี่ยเห็นไหม ปั้ง
อันเนี้ยทำเหมือนง่ายเหมือนเป็นจังหวะเล่นกันเองนะแต่เอาตรงๆเนี่ย
ครับ
มันมีช่วงเวลาให้รอเดี๋ยวลองดูนะครับที่โค้ชแขกบอกเนี่ยลองดูจังหวะของศุภณัฐนะ เหมือนเขาจะหยุดวิ่งก่อนแล้วพอรอจังหวะบอลเหมือนเขารู้กันอะ พอเขาเปิดปุ๊บเขาจะแบบเขาจะหยุดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วเขาจะปุ๊บพุ่งไปเลย
ใช่ใช่ เขารอจังหวะก่อนรอจังหวะ พื้นที่เปลี่ยน speed ใช่ไหมครับปั้งแล้วไป เสีย speed ไปที่ว่าง
ตอนเนี้ยอาชิตพลได้ออกสตาร์ทเนี่ยน่าจะซ้อมดีแต่ว่าสุดท้ายพอที่โค้ชโย่งเปลี่ยนออกควรจะเห็นว่ามันต้องเอาความคุ้นชิน
อืม ครับ
วิธีการวิ่งเหมือนพาทริกเนี่ยวิธีการวิ่งอย่างน้อยเพื่อนมันรู้แล้วไง ถูกไหม
อืม
มันก็ยังพอเห็นพออะไรกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าของไม้เองเนี่ยก็ ห่าง จากทีมชาติไปพอสมควรด้วยแล้วก็ที่ผ่านมาก็ไม่ได้อยู่ในลีกไทยถูกไหมล่ะ
ครับ
ไปดูจากวิดีโออย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไงฉะนั้นมันก็ต้องมาดูว่าจะปรับอาชิตพลยังไงในเกมต่อไปแล้วก็ที่สำคัญคือ
ครับ
ที่จะต้องถามโค้ชแขกเหมือนกัน ตัวที่จะลงตัวเนี่ย คือตอนนี้มันซูเปอร์สตาร์เยอะมากเลยอ่ะมันจะต้องจัดยังไง 11คนนะมันยากเหมือนกันนะเกมต่อไปเนี่ยแล้วเกมหวังผลยังไงต้องเอา3คะแนนนะไม่มีโจทย์อื่นนะ
อืม ใช่ใช่ครับ
ถ้าจะเข้ารอบ
แต่ทีนี้มันต้องดูสองเกมสุดสอง ที่จะเจอกับมาเลกับเจอใครก่อนนะเจอมาเลก่อนใช่ไหม
เราเจอมาเลก่อนวันเราเจอมาเลเนี่ยวันอาทิตย์ ที่จะถึงเนี่ยก็พักศุกร์เสาร์แต่ว่าสุดท้ายมันก็ recovery วันหนึ่งไง นะ recovery วันหนึ่งคือวันศุกร์แล้วก็เสาร์ก็จะขึ้นจะแก้ว่าไป
อ่า ทีนี้ ทีนี้ไปเจอเกาหลีใต้อีก2 วันถูกไหมสองวันแข่งสองวันแข่ง
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกันแบบนั้นเลย
วางแผนอะไรไม่ได้แล้วต้องเอาผู้เล่นที่เราซ้อมดู2 วัน ก่อนจะแข่งเนี่ยตัวไหนที่ดีที่สุดอะ แล้วมันเหมาะกับเกมในแต่ละเกมอะ ยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม เดายากเหมือนกันนะ
เดายากเดายาก
เออ
ก็ต้องไปดูมาเลมาเลไม่น่าจะเล่นรับและโต้ กับเราอ่ะ อาจจะมีจังหวะที่ใส่ใช่ครับเขาแพ้มาด้วยแล้วก็เขาเจอกับเกาหลีไงถูกไหมแต่เจอกับเราเขาก็ยังมองว่าเขาก็ยังสู้ได้
เพราะมาเลเขาแพ้มา เออ ใช่ๆ อืม ขออย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ย พูดเหมือนแบบวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ไปแต่เชียร์ไทยก็คือเชียร์ก็อยากจะบอกว่าอย่าโดนนำอีกเลย
ครับ
ถ้าโดนนำอีกเนี่ย
เดินนำแล้วมันอึดอัด
มันไม่มีแต้มบุญจะกลับมาเสมอหรือกลับมาแซงชนะยากผมบอกเลยทัวร์นาเมนต์เนี้ยมันต้องนำอย่างเดียวเราต้องนำเขาอะ
ครับ
นำเขาแล้วเก็บสกอร์เล่นแบบหรือว่าถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเปิดมาแล้วเรามีเวลาในการโต้ได้ประตูที่2 อะไรเงี้ยถึงจะมีรอยยิ้มอะ
ครับ
ไม่งั้นเชียร์ตรงนี้เหนื่อย
ครับ ถ้านัดหน้าเจอมาเลผมมองกันที่วัดกันที่ตัวฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งเลย
อืม
ว่าจะเอาอยู่กันไหมถ้าของเราก็จะเอาเขาอยู่ไหมเพราะของเราก็ตัวใหม่ทั้งสองคนเลยฉัตรมงคลกับ
มิเคลสัน
ของเราก็ต้องไปวัดที่ปีกอะ ว่าเราอันตรายพอที่จะเจาะเขาได้ไหมนะเพราะว่าเขาก็ใช้ฟูลแบ็กเติมเหมือนกันอะแล้วมันมีพื้นที่อยู่เหมือนกัน
อืม
เราก็ต้องเลือกใช้ดูว่า ใครที่เหมาะสม จะใช้ความเร็วหรือจะใช้ ตัวเล่นร่วม ก็อยู่ที่ การวางแผนของโค้ชโย่งนี่แหละ
อา แล้วก็อยู่ที่จังหวะการหมุนด้วยนะโค้ชแขกเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่า
ว่าจะเลือก ใช่ใช่
ตอนมันเล่นหมุนตั้งแต่เกมนี้ละกับเวียดนามเนี่ยแต่เพียงแค่ว่าถ้าจังหวะหมุนมันไม่ลงตัวเนี่ยมันก็หนีโซนเขาไม่ออกหรอก
ครับ ครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยตัวเรามันหลากหลายนะคือมันมีทั้งตัวเคลื่อนบอลตัว
ใช่
สามารถเลี้ยง
ตัวเคลื่อนบอลตัวมีความเร็วแล้วก็ตัวเล่นร่วมเรามีครบอ่ะ
ได้ อืม ใช่ แต่ถ้ามันหมุนแล้ว
อยู่ที่จะเลือกใช้ยังไง
หมุนไม่ตรงแก๊ปอะ มันก็ไม่มีประโยชน์ถูกเปล่ามันก็ได้แค่หมุนเคลื่อนตามทางกว้างไปแล้วก็
ครับ
ตอนนี้ก็ถ้าจะวัดนะ ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ผมมองว่า ตอนแรกคิดว่าไอ้กฤษดากาแมนต้องขึงหลังเนี่ย ไปๆมาผมว่าและมันต้องมาช่วยกลางแล้วนี่มันพอไปกินพื้นที่กลางเนี่ย
อืม
มันต้องยอมเสียกลางสักคนหนึ่งนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ากฤษดาขึ้นไปเล่นตรงกลางเนี่ยมันดี
เพราะ ถ้ายังตัดสินใจไม่ถูกตอนจังหวะเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวไปเล่นกลางเดี๋ยวไปเล่นหลังเดี๋ยวไปเล่นกลางเดี๋ยวไปเล่นหลังผมว่ามันอาจจะน้องมันอาจจะสับสน
ขึ้นจริง เออ นี่แหละ ถูกมันคือความล้าหลังเพราะว่ามันต้องห่วงข้างหลังด้วยไงโจนาธานก็ เอาจริงๆก็บางลูกเก๋าเกินก็ไม่ไหวเหมือนกันโอ้เชียร์แล้วเหนื่อยไม่ได้ว่านะคือถ้าเล่นแล้วมันผ่านอย่างวันนี้ก็ไม่มีปัญหาไอ้ลูกหนึ่งที่ตอนแรกเหมือนน่าจะเบียดเบียดเบียดอยู่แล้วอะ
อ่า 1-1
อยู่ดีโอ้โฮพ่อไปล็อก1-1โอ้โฮตาย โอ้ยเกือบไปแล้วดีนะสไลด์แม่น โอ้โฮลูกนั้นถ้าสไลด์แล้วไม่โดนนะโค้ชแขกงานเข้ากันนะ
ครับ เข้าอีก
โอ้โฮ ป๋า
ฟ้าเหลืองเลย ไม่ฟ้าเหลืองก็ฟ้าแดง
โอ้โฮ โอ้โฮ
<chuckles>
โอ้ยเชียร์เหนื่อยเชียร์เหนื่อย